น้องชาย
สวัสดีครับ
สิงห์พยัคฆ์วันนี้เราเจอกับใครไอ้ศตวรรษนะ
ครับผม
ไม่เคยเจอกันมั้ง
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอไม่เคยเห็นด้วยวันนี้ร้อยเท่าไหร่
123ครับ
เป็นไงลดไปเท่าไหร่
ปอนด์.5
ผ่านเรียบร้อยซ้อมอยู่กับ
ไม่ใช่แม่ทองครับ
กี่วันนะ
2 อาทิตย์ครับ
เราฝีมือหรือเข่า
ฝีมือครับ
สูงเท่าไหร่
171ครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
61ครับ
ชกถึงร้อยไหม
ถึงครับ
ล่าสุดเป็นไงผลงาน
พลาดแพ้โดน น็อกไปอยู่เวทีรังสิต
ที่นี่เหรอวันนั้นร้อยเท่าไหร่
124ครับ
วันนี้ร้อย
23
คุมกิโลได้
ประมาณ 5-6 โลครับ
ขอเยอะผมคนนะคนจังหวัด
ชลบุรีครับ
บอกแฟนคลับเชียร์หน่อย
ครับฝากแฟนจังหวัดชลบุรีเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับเย็นนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ขอโชคดีครับผม ไป ศตวรรษนะ ชื่อเดิมชื่อก็ชื่อนี้เลย เมื่อก่อนใช้สีเสื้ออะไร
เอาวัฒนา
วันนี้ก็
เอาวัฒนา
เราไปซ้อมอยู่ค่ายไหน
ค่ายวัฒนา
ที่จังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษนะ เราเข้ามาในเมืองกรุงกี่ครั้งแล้ว
ประมาณ4 ครั้งได้ครับ
เวทีนี้มาแล้วอ่ะ
ยัง
ครั้งแรกไปชกที่ไหนในเมืองกรุง
อยู่อ้อมน้อยแล้วก็ลุมพินีครับ
ประมาณนี้ราชดำเนินไปไหม
ยัง
ยังนะก็เหลือนี่มาที่นี่ครั้งแรกนะวันนี้เจอกับสิงห์พยัคฆ์ไม่เคยเจอมั้ง
ไม่เคย
วันนี้ร้อยแต่123มาพอดีนะ ก็เราเป็นมวยฝีมือหรือมวยเข่า
ได้หมดครับ
ได้หมดนะซ้อมมากี่วันรอบนี้
3 อาทิตย์ได้ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆครับ
59
ล่าสุดผลงานเป็นไง
แพ้ หยกมรกต
แพ้ที่ไหน
แพ้อยู่ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษวันนั้นชั่งไหม
ไม่
123นี่ถือว่าเมืองกรุงครั้งแรกไหมไอ้ที่นี่นะ
2 ครั้งครับ
คุมกิโล
3 โล
นิดหน่อยคนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
อ้าวชกมวยมาสักถึงร้อยไหม
ได้แล้ว
อ้าวขอให้ครับเชียร์หน่อยวันนี้
ฝากพี่น้องศรีสะเกษเชียร์ผมด้วยนะครับ
ที่
เต็มที่ครับ
โอเคขอโชคดีครับ